TikTok ครีเอเตอร์ ไลฟ์สดแบบ green screen หรือภาพนิ่ง ผิดกฎชุมชน ละเมิดระวังโดนปิดตะกร้าถาวร สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตุ๊ก Infinity แปดแปด นะครับ ช่วงนี้ผมเห็นเพื่อนๆทำไลฟ์สดแบบ green screen กันหลายช่องเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้ห้ามนะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของเพื่อนๆนะครับ เพราะว่านี่คือการสร้างรายได้ของทุกคนเนาะ แต่ว่ากฎชุมชนเรื่องของการไลฟ์สดแบบ green screen หรือว่าภาพนิ่งเนี่ย มันออกมาเมื่อปีที่แล้วเนาะ ก็คือการที่เราทำ background ข้างหลังนะครับ แล้วก็เป็นภาพนิ่งสินค้าต่างๆนะครับ แล้วเราก็มาทำจอเล็กขึ้น แล้วเราก็มานั่งพูดแล้วก็ไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ปักตะกร้านะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมีกฎชุมชนข้อนี้ออกมาห้ามทำ เมื่อทำแล้วเนี่ย เอ ไอ ตรวจเจอ คุณจะโดนยึดตะกร้าหรือว่าถูกปิดตะกร้าถาวร แต่ณปัจจุบันตอนนี้ผมยังผมไม่แน่ใจนะว่าณปัจจุบันวันที่ผมทำคลิปเนี่ยเห็นหลายๆคนมาทำนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมแค่แจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ว่าถ้าเกิดคุณโดนยึดตะกร้า ก็จะโดนด้วยเหตุนี้ ทีนี้การ green screen ทำแบบ green screen เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับอ่ะอันนี้คือการไลฟ์สดแบบ green screen เห็นไหมครับ คุณมี background แล้วคุณก็มีรูปภาพของตัวคุณเองขึ้นมานะครับ แล้วก็มีปักตะกร้า อันนี้เขาเรียกการทำ green screen การไลฟ์สดแบบ green screen ซึ่งแต่ก่อนมีกฎชุมชนห้ามทำ เพราะฉะนั้นถ้าโดนปิดหรือว่าโดนยึดตะกร้าถาวรนั่นให้คุณรู้เลยว่าคุณจงใจผิดกฎชุมชนนะครับ ก็ฝากเตือนแล้วกัน แต่ผมไม่ได้ห้ามนะ ใครอยากทำทำเลย เพราะว่านั่นคือรายได้ของทุกคนนะครับ ติดตามช่องทุกด้วย แล้วก็ผมมีคอร์สเรียนส่วนตัวของผมนะครับ ก็สามารถเรียนการสร้างรายได้รอบทิศทางได้จาก TikTok Series ตรงนี้ หรือว่าอยากจะมาเรียนคอร์สสร้างรายได้บนโลกออนไลน์แบบมืออาชีพรอบทิศทางก็สามารถดูตัวอย่างตัวนี้ได้ มาเรียนแล้วก็ทำรายได้ในหลาย ๆ จุดเนาะนะครับอ่ะฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากแชร์นะครับ